สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเปิดใจกับลิน เราก็อยู่กับน้องสอนด้วยนะคะ ก็เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ และหัวข้อที่เราจะมาเปิดใจกับน้องสอนในวันนี้ก็คือ เรื่องที่คนใหม่ชอบเข้าใจผิดและทำให้พอร์ตของเราไม่โตสักที วันนี้นะคะหลินอยากจะมาเปิดใจเลยว่าอะไรคือเหตุผลที่นักเทรดส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเทรดแล้วก็ต้องเจอกับปัญหาเดิมๆซ้ำๆตลอดเวลา
ถ้าใครที่กำลังเทรดอยู่นะคะ หรือว่าเทรดวนอ่างเนี่ย ฟังให้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาไขปริศนาไปด้วยกัน
มาดูกันที่ข้อแรกนะคะ น้องสอนคิดเห็นยังไงกับคนที่ถามหาสูตรลับในการรวยเร็วในการเทรด Forex
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนเริ่มต้นอะสอนก็คิดว่าเฮ้ยมันมีสูตรลับหรือเปล่า อยู่ในตลาดมานานรู้แล้วว่าไม่มีสูตรลับในตลาด
ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมเพราะตอนแรกหลินก็เป็นเหมือนกันนะตอนแรกเข้ามาหาเทคนิคร้อยพันแปดเลยหาว่าเทคนิคไหนมันจะทำให้เราพอร์ตโตเร็วสุดท้ายเป็นยังไงไม่รอดเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนเทคนิคบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เราเรียกว่าอาจจะไม่เจอเทคนิคที่ใช่แล้วก็บางครั้งถึงเจอเทคนิคที่ใช่แต่ก็ใช้ผิดวิธีอยู่ดี
ได้เรียนรู้เลยว่าจริงๆแล้วอะตลาดมันก็มีอยู่สองสภาวะตลาดแหละ sideway กับเป็นเทรนแต่พอเราแบบเอ้ยเราผิดหรือเราขาดทุนจากจุดนี้แล้วพอเราไปเปลี่ยนเทคนิคดันไปเจอช่วงที่เปลี่ยนสภาวะตลาดกลายเป็นว่าเสียวนไปวนมาจริงๆแล้วยิ่งเราเปลี่ยนเทคนิคเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเสียไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ อืม เสียมากกว่าเดิมเพราะจริงๆแล้วการที่จะทำให้เราอะเทรดได้กำไรหรือว่าอยู่ในตลาดได้นานจริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคอย่างเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับวินัยในการเทรดของเราด้วย
ใช่ ถูกเพราะว่าวินัยเนี่ยคือพื้นฐานของความสำเร็จเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม
ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะอยู่รอดในตลาดได้ต้องมีวินัยเป็นอย่างแรกนะคะ
งั้นหนูขอถามพี่หลินกลับได้ไหม
ได้เลย
พี่หลินคิดเห็นยังไงกับคนที่บอกว่าต้องมีเงินเยอะๆก่อนถึงจะแบบเข้ามาเทรด
เยอะในความหมายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดถามจากส่วนตัวหลินคิดว่าทุนที่เหมาะสมที่จะสามารถเริ่มต้นได้คือทุนที่เราลงทุนแล้วไม่ไปกระทบกระทั่งให้ตัวเองเดือดร้อนหรือคนอื่นเดือดร้อนและแน่นอนว่าพอเราจะเอาตัวเองเข้ามาเทรดอะสิ่งที่เราจะต้องลงทุนเป็นอย่างแรกคือเราต้องมีทุนที่เหมาะสมด้วยถ้าวันนี้ทุนยังไม่ถึงทุนยังน้อยมากๆก็แนะนำว่าอาจจะเป็นส่วนสำคัญอยู่
อืม อืมน้องสอนก็เห็นด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าแบบเอ้ยทุนต้องสูงถึงจะเทรดแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยทุนน้อยมันเทรดได้คือถามว่าเทรดได้ไหมเทรดได้แต่มันอาจจะแบบรับความเสี่ยงที่มากขึ้น
อืม อืม ยกตัวอย่างแต่ว่าไม่ได้พาดพิงถึงใครละกันอย่างเช่นถ้าเรามีทุน10ดอลมาเทรดน้องสอนมีความคิดเห็นว่ายังไงดีกว่า
ถ้าเป็นสอนเอา10 ดอลนั้นอะไปหยอดกระปุกดีกว่า
เออ
เพราะว่าเทรดยังไงก็เสียมันผิดตั้งแต่แบบการบริหารพอร์ตแล้ว
อีกหนึ่งวิธีก็คือเอา10ดอลเนี่ยสะสมไปเรื่อยแล้วลองไปลงทุนกับความรู้ดูไหมดังนั้นนะคะถามว่าทุนมีส่วนสำคัญไหมเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดมีความรู้อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ต้องแล้วฮะหนูขออีกคำถามแอบเคยได้ยินมาก็เลยแบบเอ้ยสงสัยพี่หลินคิดยังไงกับการต้องเทรดตามโค้ช
อืม คำถามนี้น่าสนใจนะเพราะจริงๆต้องบอกว่าโค้ชในระบบเนี่ยหรือว่าในประเทศไทยค่อนข้างมีเยอะมากถ้าในมุมมองของหลินจริงๆการตามโค้ชไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเพราะส่วนตัวถ้าเราเป็นคนใหม่ที่เพิ่งกระโจนเข้าอยู่ในตลาดเราจะลงสนามโดยที่เราไม่มีประสบการณ์อ่ะอาจจะอันตรายแล้วก็มีความเสี่ยงกว่าเดิมแล้วน้องสอนคิดว่ายังไงบ้าง
คือสอนอะเข้ามาจากความไม่รู้แล้วก็แบบมาตามมาเรียนรู้ศึกษาเอาทีหลังช่วงแรกเนี่ยสอนก็ได้จากการตามโค้ช
อืม อืม อืม
เสร็จปุ๊บสอนก็เริ่มแกะแล้วว่าเอ้ยโค้ชเขาใช้วิธีไหนในการเข้า ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วคำตอบของสอนคือแบบตามโค้ชเนี่ยไม่ผิด แต่ต้องไม่ได้ตามตลอด เราต้องเรียนรู้อะไรจากการเข้าออเดอร์ของโค้ชแล้วก็ค่อยๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนมีท่าเทรดเป็นของตัวเอง
การตามโค้ชก็เหมือนกันที่เราซื้อประสบการณ์ที่ผ่านมาของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น 5 ปีหรือ 10 ปีที่เขาเจอเรียกว่าสภาวะหลายรูปแบบ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากอาจารย์ได้เลย ส่วนเราที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อย่าเป็นคนที่เพิ่งแบบตาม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 แต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เพราะการที่เราตามอย่างเดียวแล้วเราไม่ศึกษาหาความรู้หรือเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือว่าจุดที่เขาชนะเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สามารถออกไปเติบโตข้างนอกเองได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วถามมาแล้วขอถามอีกข้อสุดท้ายเพราะว่าต้องบอกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเงินทุนไป
อ่า อืม
มีความคิดเห็นยังไงกับที่เขาพูดว่าพอร์ตเล็กเทรดยังไงก็ไม่รอด
อืมคำถามนี้ตอบนี้อาจจะโดนลุมได้แต่ว่าเอาจากมุมมองของหลินละกันนะจริงๆพอร์ตเล็กถ้าเรามีประสบการณ์ในการเทรดมามากพอแล้วเชื่อไหมหลินก็เห็นคนปั้นพอร์ต10ดอลเป็นพันดอลก็เยอะแต่คำถามนี้ยกให้สำหรับมือใหม่ละกันถ้าเกิดมือใหม่ที่เข้ามามีเพียง10ดอล100ดอลแล้วหวังจะปั้นเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ยหลินต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ายิ่งเวลาที่เรามีพอร์ตที่เล็กเรามักจะมีความโลภและความคาดหวังมากกว่าปกติแล้วก็เราอยากจะรีบโรยเร็วจากพอร์ตที่เล็กหลินบอกเลยว่ามันก็ผิดตั้งแต่จิตวิทยาที่เราจะเริ่มต้นแล้ว
เห็นด้วยมากๆ เพราะว่าตอนที่แบบเห็นเลยว่านักเทรดในระบบของเราเนี่ย
อืม
ก็มีคนที่แบบเทรดพอร์ตเล็กๆ แต่พอร์ตแบบโตมาก
โตใช่
เขาเสียมาเยอะเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองมาก็เยอะกว่าที่เขาจะทำได้ทุกวันนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นมือใหม่แบบใหม่กิ้งๆเลยอ่ะ
ยากอยู่
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ คิดว่าพอร์ตเล็กเนี่ยเทรดยังไงก็ไม่รอด ถ้าสมมติเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่มากพอ
ถ้าเกิดมือเก๋ามีประสบการณ์มาเยอะโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเยอะแล้วด้วยและนี่ก็คือ topic ที่เรามาพูดเปิดใจกับหลินในวันนี้นะคะอาจจะทำให้นักเทรดหลายคนที่กำลังเข้ามาอยู่ในตลาดนี้ได้เห็นถึงความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วการเทรดมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวมันมีในด้านของการบริหารความเสี่ยงเงินทุนที่เหมาะสมรวมถึงระยะเวลาที่ใช่ด้วย
ทุกอย่างที่พูดมาถ้าขาดวินัยก็คือ
ไม่รอด
ไม่รอดอยู่ดี
ดังนั้นนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะตัดสินใจเข้ามาเทรดศึกษาหรือตัดสินใจเข้ามาเพียงเพราะว่ากำไรนะคะเพราะว่ากำไรเนี่ยเป็นปลายทางแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันก็มีกระบวนการต่างๆมากมายที่เราจะต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน
ชอบคำพูดมาก เลิศสุดๆใช่เลยทุกคนที่พี่หลินพูดมาคือติ๊กถูกทุกข้อ การเทรดเนี่ยมันไม่ใช่เกมของคนเร็ว แต่ว่ามันคือเกมของคนรอด เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ระยะเวลา
สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกว่าถูกใจนะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะและที่สำคัญนะคะการเทรดที่ถูกต้องคือการเทรดที่เริ่มต้นจากวินัยการเทรดที่ดีไม่ได้เริ่มต้นจากที่กำไรแต่เริ่มจากความเข้าใจที่ถูกต้องสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย